มาทำความรู้จักกับบัญชีรับรองหรือบัญชีโล่น้ำเงินมีแล้วดียังไงคำตอบอยู่ที่นี่ บัญชีรับรองหรือบัญชีโล่สีน้ำเงิน เป็นบัญชีที่ผ่านการรับรอง และได้รับการยืนยันตัวตนจากไลน์แล้วทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าเป็นร้านค้าที่มีตัวตนจริง วิธีสังเกตง่ายๆ ร้านไหนที่ได้รับการยืนยันตัวตนแล้ว โล่จะเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีน้ำเงิน และเมื่อบัญชีนั้นๆ ได้รับการรับรองแล้วก็จะสามารถทำให้ค้นหาเจอได้ง่าย ทั้งบนไลน์และบนเว็บไซต์ และเมื่อลูกค้าค้นหาซื้อสินค้าหาเจอก็ง่าย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าค้นหาคำว่าสปาบนหน้าแชทไลน์ ไลน์ โอ เอ ของเราก็จะแสดงขึ้น และยังสามารถแสดงขึ้นบน Search Engine ได้อีกด้วย และหากอยากจะได้โปสเตอร์ลิขสิทธิ์แท้จาก ไลน์ Friend เอาไว้ให้ลูกค้า add เพิ่มเพื่อนแบบนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟรีๆไปได้อีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด บัญชีโล่น้ำเงินยังสามารถยิง ad แบบ Cross Targeting ผ่าน Business Manager ได้อีกด้วย ทำให้สามารถยิงโฆษณาได้แบบครอบคลุมและตรงกลุ่มมากขึ้น และที่มากไปกว่านั้น วันนี้ทางไลน์ยังคัดเลือกแบรนด์หรือร้านค้าที่ใช้บัญชีโล่สีน้ำเงิน มาโปรโมทใน Blue Badge Guide อีกด้วย ประโยชน์มากขนาดนี้อย่ารอช้าสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ manager dot line dot biz ไปที่เมนูตั้งค่า เลือกตั้งค่าบัญชี และไปที่สถานะการรับรอง เลือก รับรองบัญชี กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน หลังจากนั้นรอผลอีเมลแจ้งการชำระเงิน หลังจากชำระเงินแล้ว โล่จะถูกอนุมัติภายใน สอง วัน สมัครครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพในราคาเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น ติดตามข้อมูลดีๆ แบบนี้ได้ที่ LINE for Business